สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Issue รู้ทันสถานการณ์รู้ทันกับคนรู้ลึกวันนี้พบกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับสถานการณ์การชุมนุมของพี่น้องชาวสวนยางพาราที่เกิดเหตุจุดเริ่มต้นที่ภาคใต้ของประเทศและดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะเชื่อมโยงเอากับเครือข่ายชาวสวนยางพารา จากเหนือจรดใต้ตะวันออกและภาคกลางบางส่วนแต่ดูเหมือนว่ามาตรการการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาของรัฐบาลนั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราบางส่วนตัดสินใจไม่เข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มชาวสวนยางพาราทางภาคใต้เบื้องลึกเบื้องหลังเราจะเหลียวหลังแลไปข้างหน้ากับอนาคตของพืชเศรษฐกิจที่เรียกว่ายางพาราวันนี้ กับมาตรการที่รัฐบาลช่วยเหลือเพียงพอหรือไม่กับการเยียวยาวันนี้เราจะมาสนทนากับขุนพลคนสำคัญของรัฐบาลที่เป็นตัวจักรสำคัญที่ทำให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราบางส่วนต้องบอกอย่างนี้ครับพึงพอใจกับมาตรการการแก้ไขในขณะที่อีกบางส่วนนั้นบอกว่า ไม่น่าจะมีอำนาจเต็มจากรัฐบาลมาเจรจาถ้าหากมีการพูดคุยครั้งต่อไป ขอให้รับเอาบุคคลที่มีอำนาจตัดสินใจในการเจรจาต่อรองรับอำนาจเต็มจากรัฐบาลมาพูดคุยผมกำลังพูดถึงท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านสุภรณ์ อัตถาวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ผมจะชวนท่านรองแลไปข้างหลังก่อนนะครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชะอวด
ครับ
ก่อนได้รับรายงานก่อนลงไปในพื้นที่เนี่ยมีคนมองเหมือนกันว่านี่เป็นม็อบซึ่งเป็นการต่อลมหายใจที่ทอดยาว
ครับ
ของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลหรือแท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรที่ต้องถอดสมการชั้นเดียวเชิงเดียวก็คือชาวสวนยางพาราเดือดร้อนหรือจริงแล้วมันมีการเมืองอยู่เบื้องหลัง
อันดับแรกเลย เป็นม็อบเกษตรกรชาวชะอวดชาวจุฬาภรณ์ของแท้ เพราะเขาชุมนุมพี่น้องประชาชนชาวชะอวดชาวจุฬาภรณ์เนี่ยนครศรีธรรมราชชุมนุมมาตั้งแต่วันที่สามสิงหา แล้วก็มาปิดถนนครั้งแรก ผมก็ได้มีประสานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เจรจาอย่าใช้ความรุนแรงและถ้อยทีถ้อยอาศัยฟังเหตุฟังผลตามที่ท่านนายกเนี่ยบอกว่าให้รับฟังเหตุผลของพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อนนะครับแล้วก็ขอให้เปิดถนนท่านผู้ว่าและผู้การและก็ส่วนราชการในนครศรีธรรมราชก็เจรจาก็ถอยออกไปพี่น้องชาวจังหวัดก็ถอยออกไปพอถอยออกไปแล้วก็ยื่นเงื่อนไขแล้วนะครับว่าวันอีกสิบห้าวันถ้าไม่มีคำตอบจะชุมนุมปิดถนนอีกครั้งหนึ่ง และในที่สุดก็ครบนะครับสิบห้าวันคือวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาในขณะที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในขณะนั้นนะครับผมก็ทราบข่าวว่ามีพี่น้องมาปิดถนนชุดเดิมกลุ่มเดิมที่ชุมนุมวันที่สามแล้วก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเคลียร์พื้นที่เปิดถนนวันที่พอรู้ว่ามีปัญหาผมเองเนี่ยรอดูว่าเสาร์อาทิตย์จะจบไหม
ครับ
พอไม่จบปั๊บวันจันทร์ท่านนายกบอกว่าลองลงไปคุยกับพี่น้องสิเป็นยังไงคนทางเราควรจะไปท่านมอบให้ผมไปไม่ใช่ผมไปเองนะครับพอไปถึงครับผมก็นัดแกนนำทั้งหมดมานั่งคุยกันที่อบตนาหมอบุญอำเภอจุฬาภรณ์ห่างเวทีประมาณกิโลเศษๆน่ารักคุยกันรู้เรื่องทุกอย่างครับ
อันนั้นหมายถึงช่วงแรกของม็อบชะอวดม็อบจุฬาภรณ์
บอก ช่วงแรก ครับ ครับผม
ครับ
ก็ไปเจรจากันในวันที่ยี่สิบหกเนี่ย เป็นไปด้วยดีครับ แล้วก็พอใจว่ารัฐบาลนะครับอยากจะเสนอให้เสนอรัฐบาลที่สักแปดสิบบาทจากหนึ่งร้อยยี่สิบมาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่งบาทมาเหลือเก้าสิบมาเหลือแปดสิบดูที่ความน่ารักของพี่น้องเกษตรกรบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเอากำไรมากเอาพออยู่ได้นะครับเห็นใจรัฐบาลที่กำลังจะต้องใช้เงินไปช่วยพี่น้องเกษตรกรในหลายอาชีพหลายๆสาขา
ครับ
ก็ที่สุดก็ตกลงกันได้พอตกลงกันได้ก็ไปเจรจาที่เวทีนะครับพี่น้องแกนนำก็ไปชี้แจง แต่พี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าแกนนำเขาบอกว่าทำไม มีคนมาเพิ่มมีคนแปลกหน้ามาจากที่อื่น
ทีนี้พอไปถึงเวที
ครับ
แปดสิบเนี่ยที่เวทีเขาบอกว่าไม่เอาไม่รับ
คือชาวชะอวดกับชาวจุฬาภรณ์นี่รับ
เลิกไปแล้ว
แต่ ยังยังยังไม่เลิกอยู่ในเวทีนั่นแหละ
ครับ อืม
แล้วก็พวกผู้นำกำนันนายกอบตผู้ใหญ่บ้านทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นตัวแทนเกษตรกรเขาขึ้นไปชี้แจงในขณะที่ชี้แจงเนี่ยมันก็มีโรคแทรกซ้อนโรคแทรกซ้อนก็คือมันมาจากที่อื่นมาจากจังหวัดอื่นเข้ามาสมทบนะครับประมาณสักหลักสองสามร้อยคนเนี่ยแล้วก็มีวัยรุ่นขึ้นไปคว้าไม้แย่งไม่เอาจะเอาร้อยยี่สิบอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นกลุ่มวัยรุ่นโพกหัวมาบ้างนะครับอะไรมาบ้างใส่ชุดดำมาบ้างผ้าโพกสีเหลืองต่างๆเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนนะครับนับร้อยคนแล้วก็มาตะโกนสวนอย่างเดียวว่าไม่เอาไม่เอา
แสดงว่าคนละเรื่องกับที่เราไปคุยมา
คนละเรื่องทีนี้
คนละกลุ่มกันด้วย
ก็ คนที่ไปเคลียร์ที่เวทีบอกว่าไปเคลียร์เสร็จจะให้ผมไปชี้แจง
อืม
ขณะที่ไปเคลียร์เนี่ยมันไม่จบเพราะมีคนสวนแล้วพยายามปลุกระดมตลอดว่าไม่ให้เอาไม่ให้ยอมรับไม่ให้เอาไม่ให้ยอมรับที่แปดสิบ
ครับ
สุดท้ายเนี่ย ตัวแทนก็กลับมาที่อบตนาหมอบุญมาพบผมบอกว่าผมจะไป แล้วผมบอกเราจะทำไงที่มติเราคุยกันแล้วว่าเราจะเอาไปเสนอรัฐบาลที่แปดสิบทำยังไงบอกก็แถลงข่าวยุติการชุมนุมไงก็ผู้นำทั้งหมดเขาก็เลยจะแถลงข่าวที่อบตนาหมอบุญแต่มันก็มีแก๊งมอเตอร์ไซค์ขับมาวนเวียนจะมาก่อกวนจะไม่ให้มีการแถลงข่าวพวกเราก็เลยออกจากอบต นะครับออกจากอบตมาแถลงข่าวที่ อำเภอทุ่งสงแกนนำก็มากันหมดที่นั่นผู้นำก็มากันหมดที่นั่นนักข่าวก็ตามมาที่นั่นแล้วก็แถลงข่าวเป็นมติเอกฉันท์ว่ายอมรับข้อเงื่อนไขในการที่จะตกลงกันในในกับกับตัวแทนของรัฐ ก็คือ ที่แปดสิบบาทในที่สุดเนี่ยก็ประกาศเลยชัดเจนว่าผู้นำบอกพวกเราชาวชะอวดชาวจุฬาภรณ์ขอยุติการชุมนุมและปิดถนนส่วนใครจะชุมนุมต่อโลกแทรกซ้อนใครจะมาจากที่ไหนอย่างไรเนี่ยว่ากันเองให้ทางราชการไปว่ากันเองเจ้าที่ไปว่ากันเองเขาก็หมดภารกิจเขาก็กลับมา จึงเห็นข่าวว่าพี่น้องชาวชะอวดชาวผู้นำฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นถึงแถลงข่าววันรุ่งขึ้นว่าข้อเจรจาบรรยุติไปแล้วนะครับส่วนที่ใครมาชุมนุมอยู่นั้นขอให้กลับไปชุมนุมบ้านตัวเองพื้นที่ตัวเองก็มีการแถลงข่าวตามที่เป็นข่าวตามหน้าสื่อ
หลังจากที่มีการแถลงออกไปแต่เหมือนเวทีเนี่ยยังไม่เลิก
ครับ ก็นี่แหละผมถึงบอกว่าโลกแทรกซ้อนแผนสองมันก็เหมือนกับทายใจผมถูกนะเวลาผมเอาใจไปคุยกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมนี่เคลียร์กับพี่น้องเกษตรกรมาเนี่ยเป็นร้อยๆกลุ่มแล้วนะครับตั้งแต่มารับหน้าที่นี้
ครับ
ถ้าไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาแฝงนะคุณอนุสรณ์นะเจรจาพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มนะมีเหตุมีผลคุยกันแป๊บเดียวรู้เรื่องไม่มีเรื่องยืดเยื้อใดๆทั้งสิ้นด้วยเหตุและผลและความจริงใจที่รัฐบาลนะครับจะเอาความจริงใจไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่ถ้ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเนี่ยเจรจายากถ้ามีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเจรจาจะยากดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าในกลุ่มแรกที่ผมเจรจาจนประสบความสำเร็จนั้นผมเชื่อว่านั่นคือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อนชาวสวนยางอำเภอชะอวดจุฬาภรณ์นครศรีธรรมราชที่เดือดร้อนอย่างแท้จริงเพราะเขาเป็นตัวชนวนในการ ระดมคนมาปิดถนน
แสดงว่าตอนหลังเนี่ยมันไม่ใช่ม็อบที่มีความเดือดร้อนความทุกข์ยากในการประกอบอาชีพแล้ว มันมีปัจจัยการเมืองเข้าไปแทรกซ้อน
ผมมัน ผมมีปัจจัยเข้ามาแทรกแซงเพราะผมมองว่าอย่างไร ผมมองว่าณจุดนั้นเนี่ยนะครับพอรู้ว่าผมลงไปในการเจรจาลักษณะผมเนี่ยจะรู้ว่าใจผมเนี่ยถึงพี่น้องเกษตรกรใจผมเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนพอผมเจรจาเขารู้ว่าจะสำเร็จ แผนสองเริ่มปฏิบัติการก็คือเอาคนมารวมไว้เอาคนมารวมไว้พอผลจากการเจรจาประสบความสำเร็จแถลงข่าวเรียบร้อยปั๊บเท่านั้นแหละกำลังคนที่มีอยู่เหลือสักประมาณร้อยสองร้อยคนเนี่ยกระจายกำลังไปปิดทางรถไฟไปปิดเส้นที่บ้านตุนบ้านควรเงินต่อทันทีเลยไอ้เส้นทางเบี่ยงที่ ใช้สัญจรหลังจากถนนเพชรเกษมถูกปิดแล้วไอ้เส้นทางที่สองที่ใช้เป็นทางเบี่ยงเนี่ยก็เรียบร้อยครับ กระจายกำลังเอารถปิกอัพไปเอาจี้รถบรรทุกรถทัวร์รถพ่วงปิดถนนปิดเส้นทางรถไฟทันทีครับใช้กำลังคนแค่ไม่เกินห้าสิบคน
แสดงว่าลำพังการบริหารจัดการการคิดแบบกระบวนการที่เป็นชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะทำได้ขนาดนั้น
ไม่ทำครับเกษตรกรเขาไม่ทำเพราะคุยกันรู้เรื่องหมดแล้วแล้วก็เก็บข้าวเก็บของเก็บเต็นท์แล้วนะครับชัดเจนของนี่ไปดูได้เลยว่าเวลาวันนั้นหลังการเจรจานี่เริ่มเก็บข้าวเก็บของครับเพียงแต่ว่าบางท่านไม่สามารถไปรื้อเต็นท์ได้เพราะกลุ่มที่ไม่พอใจยังมีปฏิบัติการอยู่
แสดงว่าในกลุ่มที่มาเองเนี่ยก็มีความขัดแย้งมีความเห็นต่างกันอยู่ในหลายเรื่องเหมือนกันฝ่ายหนึ่งเลิกฝ่ายหนึ่งไม่เลิก
ครับ ก็บอกแล้วว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเขาชุมนุมกันอยู่ประมาณสักสี่ห้าร้อยคน
ครับ
จำนวนสี่ห้าร้อยคนของชาวชะอวดชาวจุฬาภรณ์เนี่ยเขารู้กำลังชาวบ้านรู้ผู้นำเขารู้ว่าลูกบ้านเขาแค่ไหนนะครับเกษตรกรชาวสวนยางเขามีแค่ไหนแต่วันที่ผมลงไปมีหน้าแปลกหน้าปลอมหน้าใหม่มาเพิ่ม ผู้นำเขาก็ตกใจว่าหน้านี้มาจากไหนสุดท้ายเขาก็มองว่าโอ้นี่มาจากพัทลุงนี่มาจากสุราษฎร์นี่มาจากกระบี่บ้าง อย่างนี้เป็นต้น
พอท่านรองแลมโบ้กลับมากรุงเทพมาอยู่ทำเนียบก็มารายงานปัญหาให้นายกฟัง
ครับ รายงานครับรายงานเราก็บอกว่าในกระบวนการที่ลงไปเจรจาเนี่ยเสมือนหนึ่งเนี่ยเรารู้เลยครับว่าเกษตรกรตัวจริงเนี่ยเริ่มกลับสู่พื้นที่แล้วกลับสู่บ้านช่องห้องหอแล้วแต่ส่วนที่มาเสริมนั่นคือถูกสั่งมาจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือเปล่าอันนั้นต้องไปตรวจสอบโดยให้จังหวัดได้พื้นที่ได้ตรวจสอบเราก็ไปเช็คที่พัทลุงเราก็ไปเช็คที่สุราษฎร์ก็มีการระดมมา ถามว่าวันนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จไหมในการเจรจาประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จว่าเราแยก ปลาออกจากน้ำได้แล้ว แยกเกษตรกรที่เขาชุมนุมตั้งแต่แรกเริ่มชาวจังหวัดจุฬาภรณ์ออกได้แล้วคือการแยกปลาออกจากน้ำส่วนที่เหลือจะเป็นใครอย่างไรไปตรวจสอบกันเอา
It's English time for ASEAN. ในบ้านเราเราต้อนรับทุกคนด้วยภาษาสากล
And have a good time.
ภาษาของความสนุกสนาน
Come on, come on.
ภาษาของความอบอุ่น
สบายสบาย So good.
เราพร้อมสู่อาเซียนด้วยภาษาอังกฤษ
ฉันประทับใจมาก
สนับสนุนโดยสำนักนายกรัฐมนตรี
บนดินแดนที่สวยงามแห่งนี้ เราทุกคนฝันที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ผู้คนเปี่ยมมิตรไมตรี กับชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข ความคิด ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นแค่ความต่าง แต่ไม่เคยแบ่งแยกเราออกจากกัน เพราะเราคือ คนไทย ร่วมชาติร่วมแผ่นดินเดียวกัน เพียงแค่วันนี้เราเปิดใจ มอบความรักและรอยยิ้มให้แก่กัน ลืมความสูญเสียและความบาดหมางที่คอยทำร้ายเรา ไปพร้อมกับฝันร้ายวันวาน สร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าให้กับคนที่เรารัก อย่าให้เขาต้องเจ็บปวด เพราะความขัดแย้งที่พวกเขาไม่ได้เป็นผู้ก่อ อีกเลย
ทันทีที่ท่านรองแลมโบ้เดินทางออกจากพื้นที่ก็มีกลุ่มสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าไปในพื้นที่ <coughs> อ้างว่าเป็นประชาชนในพื้นที่ไม่ดูแลก็ไม่ได้แต่พอเข้าไปก็มีการประกาศว่าพร้อมสนับสนุนชาวสวนยางพาราถ้าหากว่าจะมีการใช้กำลังสลายการชุมนุมก็จะเดินนำหน้า
ครับ
การพูดแบบนี้นี่บางส่วนมองว่าเป็นการใช้วาทกรรมในการปลุกระดมแล้วก็ยั่วยุรวมถึงทำให้มองรัฐบาลเนี่ยในมุมที่ผิดพลาดไปส่วนตัวนโยบายที่ได้เห็นเนี่ยรัฐบาลมีการคุยกันไหมครับว่าถ้าไม่เลิกวันนั้นวันนี้แล้วจะใช้ความรุนแรงจะให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปสลายการชุมนุม
ไม่มีครับท่าน นายกรัฐมนตรีท่านได้สั่งการไปบอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชน นะครับไม่ว่าเขาจะเป็นเกษตรกรตัวจริงหรือเป็นตัวแทนของ ใครคนใดก็แล้วแต่ที่มาชุมนุมเนี่ยไม่มีนโยบายครับแต่สิ่งที่ท่านนายกนะครับท่านก็พูดตลอดเวลาว่าการเรียกร้องปัญหาความเดือดร้อนนี่ขอกัน อย่าใช้วิธีการที่ไปปิดถนนไอ้เรื่องการจะเรียกร้องหรือการจะเจรจายินดีรับฟังปัญหาทุกเรื่องแต่อย่าใช้วิธีการอย่างนี้ถ้าใช้วิธีการอย่างนี้เกษตรกรทุกกลุ่มเอาแล้วครับมาทุกกลุ่มฉันอยากได้ราคาตามความต้องใจตามอำเภอใจก็ปิดถนนมันทุกเส้นทั่วประเทศมันจะไปเหลืออะไรกับประเทศมันอยู่ได้ยังไงแล้วมันเป็นบ้านตัวเองรัฐบาลเหมือนครอบครัวใหญ่รัฐบาลเหมือนครอบครัวเราเป็นลูกบ้านเราเป็นประชาชนคนไทยก็คือเป็นสมาชิกในครอบครัวเอาตามอำเภอใจกันอย่างนี้ก็อยู่กันไม่ได้ เราก็ไม่ต้องมีรัฐบาลบ้านก็พังครอบครัวก็พัง
สส ในพื้นที่เนี่ยมีส่วนทำให้สถานการณ์มันลุกลามบานปลายหรือมีส่วนทำให้การชุมนุมมันตีกรอบเข้ามาหรือนำไปสู่การยุติการชุมนุมได้หรือไม่
ประเด็นนี้นะครับสื่อมวลชนถามผมบ่อยมาก ผมก็บอกว่าพี่น้องครับ สื่อมวลชนครับอย่าให้ผมตอบเลย อย่าให้ผมตอบประเด็นนี้เลยทุกคนรู้ครับในสภาเย้ยวๆสสพรรคประชาธิปัตย์มาเลยพี่น้องมาเลยพี่น้องออกมาวันที่สามออกมาออกมาให้หมดเลยพูดตลอดเวลาครับในสภาก็ยังพูดครับ
ครับ
แล้วที่ไปเยี่ยมไปในพื้นที่ขึ้นเวทีปราศัยไปหลังเวทีแล้วผมรู้กระทั่งมีสสคนไหนเนี่ยนะครับวิ่งไปล็อบบี้ให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางให้ออกมาชุมนุมปิดถนนให้หมดให้เป็นยุทธการปิดประเทศผมรู้ครับแต่เราพูดไม่ได้เพราะเราไม่ต้องการที่ให้สถานการณ์มันรุนแรงไปกว่านี้เราต้องการที่จะอธิบายพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางว่ารัฐบาลภายใต้การบริหารงานของนายกยิ่งลักษณ์มีความจริงใจไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางพาราเรามีทางออกให้เรามีแนวทางช่วยเหลือที่ให้พี่น้องเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับเราไม่ทอดทิ้งครับ
วาทกรรมในสภาเนี่ยสสพรรคฝ่ายค้านพยายามอธิบายความว่าที่เรื่องของข้าวเนี่ย
ครับ
ทำไมสามารถช่วยเหลือเยียวยาสามารถประกันราคาข้าวได้ ยางพาราก็เป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันหรือว่าเป็นคนทางใต้ไม่ใช่ฐานคะแนนนิยมสำคัญของรัฐบาล เหมือนการพูดดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดการแบ่งแยกประชาชน
มี
แล้วประชาชนก็ไม่สบายใจ
ข้อเท็จจริงที่มันทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายางเนี่ยมันมีกฎหมายมันมีตัวคุ้มครองมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับข้าวเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลประกาศเป็นนโยบายชัดเจนมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะต้องข้าวเนี่ยถามว่า ปีละครั้ง นานาปีนาปังก็เต็มที่ก็ไม่เกินสองครั้ง แต่ยางเนี่ยกรีดเกือบทุกวัน ออกเกือบทุกวัน
ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องพืชเศรษฐกิจที่ ค่อนข้างที่จะนะครับมีกฎหมายในเรื่องของพรบยางอะไรเข้าไปดูแลเรื่องกองทุนสงเคราะห์สวนยางมันมีกฎหมายเยอะแยะที่เข้าไปช่วยไปดูแลดังนั้นในขบวนการของยางพารากับข้าวเนี่ยเอามาเทียบกันไม่ได้เลย และขณะนี้เนี่ยยางพาราเองเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบปัจจัยหลายๆด้านนะครับเรื่องของ ผู้ผู้ซื้อรายใหญ่ก็ซื้อน้อยลงนะครับเรื่องของผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกทั้งอเมริกาสหภาพยุโรปนะครับเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวเรื่องของผลกระทบจากอุทกภัยนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วมนะครับกระทบโรงงานรถยนต์ผู้ผลิตยางรถยนต์กระทบหมดนะครับดังนั้นแนวทางนี้เนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับข้าวไม่ได้เลยนะครับ
การชุมนุมของประชาชนที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งภายใต้การบริหารจัดการแก้ไขของท่านรองเลขาแลมโบ้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่เที่ยวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าม็อบชาวสวนยางมีการใช้ความรุนแรง
ครับ
ที่ยังเรียกร้องกันอยู่ทุกวันนี้เมื่อปะทะกันครั้งแรกต่อมาถึงขั้นมีการเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัสกันไป
ครับ ครับ
คิดว่ามันเกิดจากอะไรภาพที่เห็นบางส่วนบอกว่า ม็อบที่มาเนี่ยบางส่วนปิดบังอำพรางใบหน้า
ครับ
บางส่วนมีสิ่งเทียมอาวุธหรือมีอาวุธเข้ามาร่วมชุมนุมบางส่วนใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาปะปนการชุมนุมไปด้วยมันมันเกิดจากอะไรถึงมีความรุนแรงเกิดขึ้น
ครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา ที่พี่น้องชาวสวนยางนะครับชะอวดมีการปะทะเล็กน้อยกับเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการปิดถนนนะครับ มีสสวิทยาแก้วพาราไดสประชาธิปัตย์ลุกขึ้นเลยครับว่า ขอพี่ตำรวจรังแกพี่น้องประชาชน พี่น้องได้รับบาดเจ็บขอให้เอากำลังตำรวจออกไป สุดท้ายนะครับอภิปรายในสภาเสร็จเรียบร้อยก็เดินมานะครับที่ห้องประชุมเพื่อจะมาขอพบนายกผมกับท่านรัฐมนตรีวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและรัฐมนตรีช่วยเกษตร ไปนั่งเจรจากับท่านวิทยาและก็สสประชาธิปัตย์แล้วท่านก็ยื่นเงื่อนไขว่าพี่น้องอ่ะในพื้นที่ต้องการให้ตำรวจถอยออกไปนะครับไม่เอาตำรวจพื้นที่เลยและที่สุดก็ทำจดหมายจดหมายก็มีหลักฐานว่าท่านมาขอนะครับให้รับผิดชอบแล้วก็ให้เอากำลังตำรวจออกจากพื้นที่โดยด่วนที่สุด และก็มีการประสานไปถึงผบตรนะครับพลตำรวจเอกอดุลในการสั่งการให้เอาตำรวจออกจากพื้นที่ผมก็บอกว่าถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยพี่น้องที่ชุมนุมอยู่เนี่ยก็ควรจะให้ตำรวจในพื้นที่เขาเข้าไประวังดูแลรักษาความปลอดภัยให้บ้างนะครับไม่ควรจะถอยออกทั้งหมดแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมามีอาวุธหรือว่ามีการพกพาหรือมีเหตุเกิดแล้วใครรับผิดชอบเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมผมก็ยังบอกกับผู้ว่าท่านครับเดี๋ยวมันเกิดเหตุแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยแล้วใครจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องที่อยู่ในการชุมนุมก็พี่น้องคนไทยด้วยกันชาวสวนยางที่เราต้องรักษาชีวิตและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเขาไว้ผมนี่เป็นห่วงตั้งแต่วันนั้นเลยนะว่าพอสั่งกำลังเจ้าที่ออกไปนี่เดี๋ยวจะมีเหตุแทรกซ้อน
นี่คือจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนแหละ
เพราะไม่มีตำรวจดูแลกลายเกิดปัญหาเลย
ครับ ก็เกิดปัญหาอาวุธเข้าไปได้แล้วไปยิงกันได้นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องอะไรตำรวจก็ไม่สามารถเคลียร์กันได้ตำรวจไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแม้กระทั่งเกิดเหตุแล้วจะเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็ยังยากนะครับจนตอนหลังมาถึงขออนุญาตแล้วขออนุญาตอีกถึงได้เข้าไปนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยแล้วมันเป็นเรื่องระวังยากครับ
ถ้าจะสื่อสารไปยังกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเกิดความเดือดร้อนในวิชาชีพในการประกอบอาชีพหรือดำรงชีวิตในแต่ละวันเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วอยากจะมาอีกจะสื่อสารจะแนะนำยังไง
ก็บอกพี่น้องแล้วครับว่าวันนี้ อย่ามาเลยครับพี่น้องรีบกลับบ้าน ไป เอาใบรับรองนะครับที่เกษตรอำเภอเกษตรตำบลของท่านเนี่ยไปที่คณะที่ไปเลยประสานงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรตำบลไปประสานงานแล้วไปขอใบรับรองนะครับสิทธิ์ในการที่ปลูกยางพาราแล้วนะครับไปรับเงินเตรียมรอรับเงินที่ธกสที่จะโอนตรงสู่พี่น้องเกษตรกรในราคาไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทท่านมีสิบไร่ท่านก็จะได้ถึงนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทและในที่สุดเนี่ยนะครับซึ่งเกษตรกรเรียกร้องเพิ่มมาอีกว่าขอให้ช่วยสักเป็นยี่สิบห้าไร่ถ้ายี่สิบห้าไร่เนี่ยจะได้ถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เห็นไหมครับนี่คือการโอนตรงไปสู่เกษตรกรไม่ได้รัฐบาลไม่ได้ไปซื้อปุ๋ยกระทรวงเกษตรไม่ได้ไปซื้อปุ๋ยให้ท่านไปจัดการเองเงินสดถึงมือท่านแล้วท่านเอาไปดำเนินการเองส่วนราคาก็ปล่อยไปเป็นตามกลไกตอนนี้กำลังดีวันดีคืนกำลังขึ้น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 ไปแตะเดี๋ยวมันร่วง
นี่เป็นเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต
ปัจจัยการผลิตแต่ว่าไปช่วยแล้วเนี่ยท่านจะไปซื้อปัจจัยตัวไหนหรือท่านจะซื้อไม่ซื้อผมไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะไม่ต้องคืนรัฐบาลไม่ต้องขอใบเสร็จไม่จำเป็น
แสดงว่าถ้าเป็นชาวสวนยางพาราจริง
ครับ
มีสวนยางมีต้นยางจริงต้องรีบกลับบ้าน
กลับบ้านไปชุมนุมทำไมตอนนี้อีสานเอาแล้วเหนือเอาแล้วตะวันออกเอาแล้วนะครับภาคใต้ที่ชุมนุมอยู่เกษตรกรตัวจริงกลับบ้านไปรอรับเงินดีกว่าครับสบายใจไม่ต้องมาทำให้คนอื่นให้พี่น้องเขาเดือดร้อนที่ปิดถนนปิดทางรถไฟเดือดร้อนเปล่าๆครับ
เงินเป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งที่มีคนตั้งคำถามว่า พอเรื่องข้าวไม่เห็นอธิบายเรื่องกลไกโครงสร้างราคาตลาดโลก
ครับ
แต่ทำไมพอยางพอมีปัญหาแบบว่ากระทบกับโครงสร้างราคาตลาดโลก
ครับ
บ้างก็บอกว่าเราไม่สามารถกำหนดราคาด้วยตัวเราเองได้มันก็เลยเกิดการมองแบบเอ๊ะรัฐบาลนี้เลือกปฏิบัติกับฐานเสียงของตัวเองหรือเปล่า
คือเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยแก้ปัญหาให้พี่น้องลืมตาอ้าปากนะครับให้ได้กำไรก่อนนะครับส่วนแนวทางต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมีบัญชาให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย
ครับ
นะครับเอายางพารามาแปรรูปทำเป็นถนนยางพารานะครับกระทรวงการท่องเที่ยวไปทำเป็นลานกีฬานะครับทำอุตสาหกรรมทำเป็นพื้นนะครับปาเก้ต่างๆเหล่านี้ปูพื้นเทพื้นทำเป็นหมอนรถไฟทำได้เยอะแยะวันนี้ยางพาราเราเนี่ยนะครับมีผลผลิตอยู่สี่ล้านตันสี่ล้านตันส่งออกไปประมาณสักสามล้านครึ่งแล้ว
ครับ
นะครับเราใช้ในประเทศนิดเดียวแต่ถ้าวันหนึ่งทุกกระทรวงทุกหน่วยงานนะครับเอามาแปรรูปใช้กันในในบ้านของตัวเราเองสี่ล้านไม่พอครับสี่ล้านตันไม่พอวันนั้นที่สี่ล้านเราใช้ด้วยตัวเองและกำหนดราคาด้วยตัวเราเองได้ใช้ในประเทศได้นะครับผมไม่อยากคุยนะครับเพราะยางพารานะน้ำยางเป็นยางสารพัดนึกสารพัดประโยชน์ใช้ทำอะไรก็ทำได้เกือบหมดดังนั้นถ้าเราใช้สี่ล้านตันเนี่ยไม่พอเพราะไม่พอเสร็จแล้วปั๊บต่างประเทศที่เขาอยากได้ยางเนี่ยจะมาซื้อยางบ้านเราต่อไปเนี่ยเรากำหนดราคาได้เลยอ่ะกำหนดราคาได้เลยว่าจะขายราคากิโลละสองสามร้อยจะขายได้เลยเพราะเหมือนทองคำแล้วในขณะที่เราบริหารจัดการของเราเองเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เราบอกได้หรือยังครับว่าม็อบยางพาราที่เกิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลสามารถเอาอยู่สามารถบริหารจัดการได้
คือผมบอกมาตลอดว่าถ้าเป็นเรื่องเกษตรกรเนี่ยที่เดือดร้อนจริงเนี่ยเกษตรกรจะมีเหตุมีผล กำไรเนี่ยเกษตรกรจะมองว่าพออยู่ได้ไม่เข้าเนื้อไม่ติดลบนะครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติแต่ถ้ามันมีโรคแทรกซ้อนมีการเมืองหนุนหรือมีสิ่งเกี่ยวข้องมาชักจูงมีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังชักใหญ่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแหละนะครับ อันนี้เจรจายากเจรจายากถ้าการเมืองเข้ามาก้าวก่ายเข้ามาแทรกแซงแล้วเจรจายากผมถึงบอกว่าผมเจรจามาเยอะแล้วนะครับถ้าม็อบการเมืองผมเจรจายากมากถ้าเป็นม็อบเกษตรกรคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันภาษาดอกไม้ครับ
ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับทุกปัญหามีทางออกเสมอครับถ้าเราใช้สติปัญญาเพื่อการบริหารจัดการและสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและนี่ก็คือคมความคิดของแขกรับเชิญซึ่งเป็นมือประสานมือเจรจาด่านแรกของรัฐบาลท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองคุณสุภรณ์ อัตถาวงศ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
และทั้งหมดนั้นก็คือ The Issue รู้ทันสถานการณ์ในค่ำนี้ผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ